อ้นศิลปะ มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมาทำปุ๋ยอินทรีย์เกี่ยวกับใบกระเทียมแห้งนะพี่น้องเด้อ ใบกระเทียมแห้งอย่าเอาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ มีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องเอาใบกระเทียมแห้งมาทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะพี่น้องเด้อ นี่ มื้อนี้อ้นศิลปะสิบ่ได้ใส่น้ำตาลนะพี่น้องเด้อ สิบ่ได้ใส่น้ำตาล ก่อนเฮาสิเข้าเรื่องพี่น้อง มาพี่น้องมา สร้างสีสันพี่น้อง สร้างสีสัน ลีลา และลวดลายนะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะเอาเลยพี่น้อง กะลองกะแลง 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 กัดแข้วกัดคางพี่น้อง กำลังสิดีพี่น้อง กะลองกะแลง กะแลง กะลองกะแลง กะแลง มา มาพี่น้อง เข้าเรื่องเลย เดี๋ยวเวลาเฮาสิเบิดพี่น้อง มาพี่น้อง ขั้นตอนแรกกะไปหาใบกระเทียมแห้งพี่น้อง นี่ พอได้ใบกระเทียมแห้งมาพี่น้อง เฮาก็ยัดใส่ขวดเลยพี่น้อง ยัดใส่ขวดเลยพี่น้อง ยัดใส่ นี่ก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง นี่ เอาเพื่อน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เทน้ำเข้าไปเลยพี่น้อง บ่ยากพี่น้อง นี่ มื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำตาลนะพี่น้องเด้อ ใส่แต่น้ำเปล่าพี่น้องเด้อ ใส่แต่น้ำเปล่า เทลงไปเลยพี่น้อง เทลงไปพี่น้อง เทลงไป เร่งดีๆนะพี่น้อง เร่งดีๆพี่น้อง อย่าให้น้ำเหี่ยพี่น้องเด้อ เร่งดีๆพี่น้อง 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 ใกล้เต็มแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้เต็มขวดแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง